โอ้โห ย้ำอยู่ไหมเนี่ย ตามมีอาการ โอ้ย ตัวดีซะด้วย โอ้โห ฉีกลงหน้าเลย ฝนเริ่มมาแล้วคุณผู้ชม ใส่จะได้กลับ โอ้โห อะไรก็ดีอ่ะ อยู่เปล่าอยู่เปล่า นี่ไง โอ้โหเขามาตีไม้เดียวแล้วมาแย่งปลากัน กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง R'Chart Suchart ที่เช่นเคยครับผม เช้านี้เราก็จะมาตีปลาชะโดบ่อโรงงานเหมือนเดิม เช้านี้ก็ครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนนะผมเหมือนฝนจะตก <laughs> ดูกันจะมีมาทักทายบ้างหรือเปล่าฮะ นี่ก็อยู่กับปลายางกุ๊บกั๊บเช่นเดิมครับ ใส่ใบเคาะไปเราเล้ากันสักหน่อย มาดูนะครับจะมีมาทักทายบ้างไหมเช้านี้ อยู่ไหม ส่งนิดนึงอะ แต่ไซส์น้อยๆระวังหางขาด <laughs> ชอบเอาหางไปกินในไซส์เล็กๆอะ ต้องหย่อนให้มันนิดนึง ลองเปลี่ยนเป็นธรรมดาด้วยเช้านี้ยังไม่มีตัวจิบให้เห็นเลย นี่จิบอยู่ข้างหน้านะฮะ ใช่ป่ะใช่โดป่ะ ดันใส่ดันใส่ดันใส่ ดันใส่ดันใส่ ตัวไหมตัวไหม มีอาการแล้ว โอ้โห ย้ำอยู่ไหมเนี่ย ตามมีอาการ โอ้ย ตัวดีซะด้วย โอ้ย โอ้ยมุดป่า ขาป่าแล้ว ตามมันดูดเล็บ สับราดอีกแล้ว โดนเลยครับเช้านี้หนึ่งแต้ม เหยื่อหายไปเลย โอ้ยเห็นมันมีอาการนะดันน้ำใส่ สตูมเลยครับแก้มแตกอีกแล้ว แต่เหยื่อแล้วลูกหายไปแล้วนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เฮ้ยอ้วนมากเลย ชะโดบ่อโรงงานยามเช้าครับผม ลายยังสวยเลยฮะ แก้มแตกไปเลย ไม่ได้เถียงเลยตัวนี้ อ้วนๆเลยฮะ โอ้ยโอเคถ่ายรูปสักครู่ได้คลิปด้วย มือสั่น ได้ตึงแต่เช้าเลยครับ โอเคถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ครับคุณผู้ชมถ่ายรูปเสร็จแล้วมา เดี๋ยวไปลุยกันต่อดีกว่าครับเช้านี้ จะมีเวลาเหลือเฟือเลยฮะ รอดแล้วครับตัวนี้ <laughs> ชะโดบ่อโรงงานครับใส่อ้วนๆเลย กัดเหยื่อหายไปเลยนะ <laughs> วิ่งดีมากครับตัวนี้แรงดีมาก ไซส์อยู่ประมาณสามโล ก็กว่าได้ครับตัวนี้เพราะว่าค่อนข้างอ้วนเลย มันๆเลยตัวนี้ กัดมันมาก โอเค เดี๋ยวขอปลดเบ็ดกันนะ นี่ครับ ดูแผลเต็มแก้มเลย แต่เหยื่อยางเราหายไปแล้วนะ น่าจะเป็นจังหวะที่แบบสะบัดตรงป่าเนี่ยครับ แข็งปักเลย เข้ามุมแก้มไม่มีหลุดครับ ถือว่าโอเคเลยครับคอเบ็ด ไม่มีงาน ปลดยังปลดยากเลยอะ โอเค นี่ครับ แต้มแรกของเช้านี้เรามาแล้ว ชะโดบ่อโรงงาน ไซส์ตึงๆเลยครับผมนี่ อ้วนบักเลย ไปเดี๋ยวตามหากันต่อครับ ไว้นี่ก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ก่อเบ็ดลุยกันต่อครับ บอกแล้วปลายางกุ๊บกับของเรา เอาเรื่องนะครับนี่ ฝาก ฝากไว้ด้วยครับ ปลายางกุ๊บกับขนาด สิบเอ็ดจุด สิบเอ็ด เซนความยาว สิบเอ็ด เซนครับน้ำหนักเก้ากรัมตัวนี้ แอคตีน้ำเล้าๆแน่นอนฮะ ซอนละหนึ่งร้อยบาท มา ดูกันต่อฮะ กัดมันจริงๆนะตัวเมื่อกี้ สะใจสุดๆ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อดูจุดเดิมนะครับวันนี้ รู้ว่าฝนจะย้อยมาหรือเปล่านะ ดูจากบรรยากาศแล้ว ครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะ โอเคครับคุณผู้ชม มา ลุยกันต่อฮะ จะตีย้ำอยู่แถวๆ บริเวณจุดเดิมนี่ครับ เผื่อยังมีตัววนอยู่มั้งแถวนี้ ขยี้ไปเรื่อยๆครับ วันนี้อากาศเป็นใจซะด้วยครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนนะ ก็ไม่ค่อยมีตัวจิบไปเห็นนะเช้านี้ยังเงียบๆอยู่ แต่ ก็ตีขยี้ไปเรื่อยๆกันแล้วเอาแล้วกันฮะ เน้นตีขึ้นชายหญ้าลากลง ตีขึ้นชายหญ้าลากลงฮะ มาเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นใบพัด ดูฮะให้เราเล้าซะหน่อย แต่ก็เป็นปลายางกุ๊บกับเหมือนเดิมนะนี่ ดูกันดิ จะตามมากัดไหมเอ่ย อื้อหือ อยู่ข้างหน้าเราเลยนะ หืมจิบให้นัวเลยครับคุณผู้ชม สองตัวสามตัว แต่จะขาดเบ็ดเราหรือเปล่า โอ้โหมาขึ้นอะไรโผล่ใกล้ๆวะเนี่ย เมื่อกี้ติดตั้งนานไม่จิบก็เปลี่ยนเหยื่อเท่านั้นนะครับจิบเลย โอ้โห <laughs> ไม่โดนเบ็ด เกิดไม่โดนเบ็ดนะครับ พันปลายเลย เออตามตามตาม รำคาญที่ <laughs> ไป เจอใบเคาะเราเราฮะ ไม่โดนเบ็ดนะครับนี่ ขัดเรือเบ็ดไปนิดนึง แสดงว่ายังมีอาการอยู่นะ เดี๋ยวก็โดนเราฮะ มาตามมากัดอยู่ข้างหน้าเลยป่ะ จิบลงหน้าเลย <laughs> เอาหางเราไปกินเลยครับ <laughs> นี่ฮะด้วนไปเลยมา ตกนี้เลยแล้วกัน ใช้ใบเคาะ <laughs> แอกใบเคาะเอาละกันนะจ๊ะ จะได้ไม่ต้องเสียดายเหยื่อ ให้ไปเคาะทำงานนะฮะ อืมมันกัดอยู่ข้างหน้าเลย ป่า ตั้งกงตั้งไกลก็ไม่กัด กัดไม่ถูก เบ็ด ฝนเริ่มมาแล้วคุณผู้ชม ใส่จะได้กลับ โอ้โห อะไรก็ดีอ่ะ นั่นรอบนี้หายไปทั้งเหยื่อเลยครับ นี่ มันจีบอยู่ข้างนอกเลยเนาะ กัดคอกัดเคี้ยวกัดฟันใส่แล้วนะฮะ ตาม ไม่ได้หันมองครับ มัวแต่ตี มัวแต่มองไปทางอื่น ดันน้ำใส่ ตัวดันน้ำใส่เยอะ อืม มันก็โดนกัดไปหลายทีแล้วนะ ฮะ ไอโดนะ ไอโดนะ เนี่ยโดนกัดไปหลายทีแล้วตรงนี้ผมยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลย
โอ้โห มันจะเข้าคู่หรือเปล่าวะ
บูแต่จีบนัวเลยวะพี่ เนี่ย
ข้างหลังไม่มีเลย
นู่น กัดเนี่ยกัดบึ้มบั้มบึ้มบั้มเนี่ยผมยังไม่ได้ย้ายไปไหนเลยเนี่ยช่วยกันย้ำมันเหลี่ยมเนี่ย แดกเหยื่อไปสองตัวเลยเนี่ย
ทำไมขาด
เออเอาไปแต่เอาไปแต่เหยื่อวัดไม่อยู่ อยู่เปล่าอยู่เปล่า ไง โอ้โหเขามาตีไม้เดียวเลยมาแย่งปลากัน ทำไมทำงั้นล่ะพี่
เอ้าไอ้สัตว์ไม่ขึ้นเหรอ
เอ๊ะ ค่อยๆค่อยๆอยู่ไหม
อยู่ปลาอยู่อยู่พุทธแล้วเนี่ย
อือหือ เฮ้ยทำไมมันไปทางนู้นนะลายแล้วปะ มาแล้วถอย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  อือหือมาไม้เดียวโดนเลย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
เอ้ย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไหนตัวแรกเขาอะไหน ไหนไหนไหน
กูสองแต้มนะ
โอ้โห พยายามกุบกับปะนะ
โอ้โห
โอ้ยเอาเรื่องวะ
ย้ำไม่กระโหลกแตกเลย
นี่ฮะปลายางกุบกับนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโม้อะ มันกินจริงๆ อืม นี่นี่ตัวแรกเขา โอ้โหนี่ก็แก้มแตกเหมือนกัน พี่อย่าไปเหยียบขอนไม้นะสะดุดล้มหัวทิ่มนะ <laughs> ผมผู้ชมครับฝนตกแล้วกลับบ้าน <laughs> โอ้โหเซ็งเซ็งเซ็ง ฝนมาไล่เยอะเช้านี้ <laughs> หนาเม็ดแล้วพี่ไปเถอะไม่คือหรอก ไว้ไหน กับจะไปกับผมมาได้พาเข้าซอย เนี่ยวันนี้ก็หนึ่งแต้มครับผม เออ รอดแห้วอยู่ <laughs> รอดอยู่วันนี้ ไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามา รับชมด้วยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจไว้นะครับ คลิปหน้าจะพาไปตกปลาอะไร ฝาก ติดตามรับชมกันด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม